สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับกับ Narutohero ในเกม World of Warplanes นะครับผมก็เป็นเกมค่ายเดียวกับ World of Tanks นะครับผมอ่าแต่เราจะมารับใช้ชาติกันนะครับวันนี้อ่าตอนนี้ผมอ่าสังกัดอยู่หน่วยอ่าของโซเวียตนะ เอ้ยยิงไม่โดนเว้ยเป้าไม่นิ่ง โอ้โห เพื่อนเราเสียไปแล้วโอ้โดนโดนมากอะโดนมากอะโดนมากละ โอ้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 อย่างนี้ไม่ต้องคามิคาเซ่ <laughs> ถือว่าแลกกันไป เอา ใครโดนสอยไปแล้ววะยังไม่ทันเริ่มเลย เอาละเราเห็นเป้าหมายอยู่บนนู่น ขึ้นที่สูงไว้ขึ้นที่สูงไว้ เร่งเครื่อง เราจะทำการเหินฟ้าโอ้ยเป้าหมายอยู่ข้างหน้ายิงมัน โอ้โหชนคามิคาเซ่อีกแล้วอ้านั่นไงเป้าหมาย โอ้ยเร่งเครื่องมาเร่งเครื่องมาไปเปิดแล้วเปิด ยิง โอ้ ต้องจำจากเทคนิคจากการเรียนรู้มา เอ้ยเจ้าเจ้าเอ้ยเอ้ยเชิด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 อ้าว โอ้ โอ้ยมันบวกมันบวกกับกระตุกด้วยนะฮะเชิญลำบากลำบาก โอ้ยแล้วจะบินวนไปไหนเนี่ยอือหือตี curve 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 อ่า โอ้ย โอ้ยโนนก็ยิงแล้วโอ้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 อ้าวอ้าวอ้าวเออ ดูจากในแบบแล้วรู้สึกผมจะอยู่ในดงสีแดง ชี้หายแล้ว อือหือ ถ้านี่เป็นฉากโรมิโอและจูเลียตนี่ก็เหมือนแบบฉากวิ่งหนีกันไอ้นั่นเลย ตามจับกันที่ได้สิอุ้ยดีดีดีอุ้ยเกือบโดนหน้าเราเกือบเอ้ยขับดีๆหน่อย อ้าว <laughs> ชนกันเองก็สมน้ำหน้า เออ มีชนกันเองด้วยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยควบคุมไม่อยู่ ศัตรูอยู่ไหนอะโอ้โอ้รู้แล้วรู้แล้วโอ้โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โอ้ เอ้ยจุ๊บอู้แจ๋วมากยิง missile ไปแล้วด้วยอ้าวชนกันเองอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ชนกันเป็นคามิคาเซ่เลยเฮ้ย ขวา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  อ๋อ ฮึบ รอเดี๋ยวเพื่อน เราจะไปช่วยเรา ต้องประมาณห้าร้อยเมตรฮะห้าร้อยเมตร จ้าโอ้โหเลือดเยอะเลย โอ้โห ไม่เป็นไรเลยไม่ได้คายผิวมันเลย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย นึกว่าจะชนซะแล้ว โอ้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 อ้าวตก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 ตามตามเฮ้ยเชิดเชิดเชิดเกือบเกือบเฮ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้โหยิงยากเลยกัน เฮ้ยจะจะจะอืม ใครยิงเราวะ โอ้ป้อมปืนนี่ ตายแน่ตายแน่ ก่อนตายก่อนตาย ขอทิ้งผลงานไว้หน่อยอือฮือ เฮ้ยต้องคามิคาเซ่แล้วคามิ คามิ คามิคาเซ่ เฮ้ยก่อนตายต้องฝากผลงานเฮ้อ ตายเฮ้อ เราคงไม่รอดแล้วเออ จะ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  สายเข้าไปสายเข้าไป โอ้โหโอ้โห ว้า อืม โอ้โหผิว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 เหรอผิวเหรอเอ้ยเอ้ยเออชู ตกนะตกนะตกตกเฮ้ยมันไม่ตกเว้ยอ่ะตกนะตกนะยังไม่ตกอีกเฮ้ยเราจะตกแทนตกแทนโอ้ยโอ้ย ว่ามันเราตกแทน <laughs> มาแล้วเพื่อนเอ๋ย โอ้ยโดนมั่งโดนอ่ะอ่ะบวกอ่ะอยากบวกอ่ะอยากบวกเฮ้ยลบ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 เออ เออ ข้าคงไปต่อไปไม่ไหวแล้ว ฝากลูกเมียข้าด้วยสหาย ข้าขอลงหน้าไปรอที่ช้างช้างเผือกนะ อือ